ไม่บายใจ ตื่นได้ว่าเช้านี้ข้าวก็ไม่จะได้แดกที มานั่งขับบทกันให้เหนื่อยไม่ดีวะ ให้ว่าพรือกูไม่รู้เรื่องกับเรื่องกลอนนั้น ไอ้หนุ่ยแล้วมึงอย่าจะดูถูกตัวเอง แล้วคืนว่าแล้วว่าทื่อที่มึงนั่งอยู่ใต้โคนโน้ตที่มึงนั่งว่ากลอนพระอภัย ครับตอนที่พระอภัยไปเมืองผลึกมากูยบควัง เอ้า ไอ้ที่กูว่าแล้วว่าทื่อมึงฟัง หมดเสียงก็ดี ทำนองก็ดี จังหวะก็หรอย เวลาเฮ้ย ทำไตก็มง มันกูไม่เอาจริงๆ นั่น เขาจะเอาจริงกันนะ ให้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามึงอย่าจะโอ้กูนั่นเลย โอ้ เฉยฮะ ไม่รู้ เฉย เสียงเองไม่ตันในวาที นี่จะได้น้ำส้มสักขวดดีนะเด็กนะ น้ำส้มโหนด เอาพ่อมึงน้ำส้มโหนดไอ้เปรต เอา เอาว่ามา <coughs> ใจนางเปรียบเสมือนกับทางรถ อะไรนะ อะไรนะ เลตา เลตา โอ้ มาขึ้นดีอะ หนุ่ยตายโหงไปนี่ โอ้ เลยว่าใจนางแต่งนะเปรียบเสมือนกับทางรถ ช่างคดเหลือจะคะเน น่าเจ็บปวดใจจำ จำจอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางมาคล้ายทางรถเมล์ รักไกลใต้เทไม่เห็น กูใช้มึงขับบท ไม่ใช่ใช้มึงร้องเพลงแล้ว กูบอกว่ากูไม่เป็นนี่ คนที่มันนี่ขับบทได้จะมันจะต้องมีหัวใจศิลปิน ทีนี้คนที่เป็นหัวใจศิลปิน มันจะเป็นมาต้องเป็นมาในสายเลือดเด้อ นี่มึงกับกูจะเรียกว่าจะเอาข้าวสักเม็ดมันได้ตกท้องที่แล้วเอาแรงตายายไหนมานั่งขับบทอยู่ล่ะ ฮะ พุงลันมันขึ้นเล่นอกอยู่นี่ เหนื่อยตายโหงแล้ว คนจนจะไม่มีสิทธิ์เป็นศิลปิน คนจนเนี่ย เพราะอะไร เพราะความจนมันกีดขวาง เมื่อมึงกับกูเหยียดแม่มจนไข้เวียนหัวแล้ว คิดว่ากูจนเพื่อเราจนไข้เวียนหัว ไม่กางเกงในอีนุ่ง นี่ลูกไก่จะห้อยอยู่นี่ แล้ววันจะโลคบอยู่โชว์ลูกกูไม่ใช่กางเกงใน ก็ยังแต่ครอบแล้วหมูไปซะไม่ใช่ยัง นั่นนุ่งไว้จำเปรตไรที่มันปลาไหลโอ้เดือยเคยจะเหรอ นุ่งไว้ลอกเด็กกูเลย แต่ว่ากูจึงจนกับกูบายใจสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่เปลือ ยังคนอยู่คนหนึ่งจะไงตายโหงจนเป็นเพื่อนกูอยู่ ใคร รวยกว่ากูอีกเดียวนี่ จนเป็นเพื่อนมึงรวยกว่ามึงอีกเดียว เออ ใคร หันอยู่โม่นี่ โม่ตรงกลางเนี่ย นั่น เออ ใคร ป้าเปรม ตุ้ย ป้าเปรมรัตนตถบุรุษนั่น แล้วไหนที่แกจนผมแกรวยตายอยู่นู้นแกยังตังไม่รู้รักเท่าใดอยู่นู้น ตำแหน่งไม่รู้กี่ตำแหน่งอยู่นู้นสิ้นเดือนแกรับเบี้ยไม่ขายโทกอยู่นู้นแล้วแกจนเปลือ คนเราเจ๋งถ้ารวยเลยปักอยู่บ้านสี่เสา ไอ้เลยเห็นมึงไงนะยินไหมจักรวรรดิพลเอกเปรมบ้านสี่เสา ให้เรื่องแกยังสี่เสาเรื่องกูสามเสารวยว่ากูเสานู่นนี่ เบ็ดแม่ ไอ้สี่เสามันสี่เสาเทเวทไปเรื่อยชื่อรุ่นไม่ใช่รุ่นอย่างสี่เสา โอ้อันเรื่องมึงอย่างสามเสาเลย แล้วเสานึ่งอยู่เรือ มันพิงอยู่กับต้นยางแต่มาต้นยางกันโอ้เร็ว ตายแต่ว่ากูจึงจนกับกูมีเกียรติจริงนั่น ในคนจนเรามีเกียรติเปลือเอามาแต่ในเกียรติคนจน จนก็จริงแต่ว่ากูไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมึงอย่าลืมนะว่าสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้ที่ถูกทำลายลงไปประชาชนทำลายสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าไม้ที่ถูกโค่นป่าไม้ถูกโค่น คนทำลายป่าไม้คือคนทำลายชาติคนทำลายชาติคือคนทำลายชีวิตป่าไม้คือชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากป่าไม้อาหารออกจากป่าไม้ไม่จริง อากาศได้จากป่าไม้ไม่จริงออกซิเจนป่าไม้ผลิตไปเจอสัตว์ป่าได้อยู่มาใช้ฝนตกต้องนาดูกันป่าไม้ไม่เจอโอ้วิชาการเนี่ยกูบอก นี่ตอนนี้เกิดภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนมันเกิดจากคนเรามักง่าย มักง่ายหรือ มึงเลยมึงนุชสร้างโรงงานเนื้อเผายาทำนู่นทำนี่โค่นต้นไม้มันมึงวะ มันเกิดภาวะโลกร้อนเพราะว่าโอโซนถูกทำลายแสงอาทิตย์มันส่องมาถึงไม่ใช่นี่แสดงว่ามึงรู้ไม่จริง โลกที่ได้ร้อนเกิดจากสัตว์ชนิดหนึ่งมึงรู้เลยจ้ะ สัตว์ไรล่ะ นี่แต่เรารุมกันฆ่าสัตว์นี้ตายแล้วโลกจะเย็นปกติสัตว์อะไร มีไรอ๋อแต่มึงเคยได้ยินไหมก็บอกว่าหมีขั้วโลก อันมันคั่วแต่มันต้มละเอียดแม่ไม่ร้อนวันนี้เลย โอ้ไม่ขั้วโลกแก เพราะฉะนั้นกูบอกว่ากูจนกับกูมีเกียรติกูไม่ทำลายป่า มึงลองกินเลยที่ว่ากูหาไม้มาใส่ไฟลวดไม้กูเอาลวดไม้ผุกวันไหนไม้ลวดไม้ผุกกูยอมไล่กว่ารื่น ถ้ามึงไปเลยรื่นกูสี่กว่ายังด้านเดียวเลย กว่าสี่ด้านนั่นเด้อยังด้านเดียว เอาไปไหนเดียวสามด้านนึงกูไล่ใส่ไฟเดียว แล้วไล่กว่ารื่นใส่ไฟกูไม่ทำลายป่าแล้วกูมีเกียรติ คนอย่างกู มึงอย่าลืมเลยกันนะวันนี้กูจังหวัดจนปนี้ไปไหนก็ขอโทษกับเด็กมันชวนแหละ เด็กชวน อ๋อแสดงว่าเป็นลูกน้องของชวนหลีกภัย ไม่ใช่ชวนหลีกภัยสมมติเขาจัดรายการนี้งานนี้เขาจัดฟรีนี่เขาไม่เก็บตังค์นี่อาจารย์พ้นมันร้องอาจารย์พ่ออ๋อสุวิทย์จัดไม่เก็บเบี้ยไม่เก็บตังค์ก็เปิดฟรีจำใจเคยเลยถ้าสมมติว่าเก็บเบี้ยกูกับกูไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะกูเด็กชวน โอ้เด็กชวนไม่ต้องเสียเบี้ย ไม่ชวนโหลดรวน ชวนโลดรู้ อีจนไม่จนอย่างเงี้ยคนเราจนเพราะเมียกูบอกกันเถอะเมีย สิ่งสำคัญก็บอกว่าแหวนดีเพราะวัวผัวดีเพราะเมีย แหวนดีเพราะวัวผัวดีเพราะเมีย ฮะ ก็ถ้าเมียมันเมลือกับผัวมันเมลือถ้าผัวเมลือเมียกำเปรต อ๋อเอ๊ะทีนี้กูที่กูได้เมลือเพราะเมียเมลือกันอย่าโทษเมียหน่อยคนใจเรามันต้องใจสปอร์ตอย่าไปโทษคนยิ่งคนใจมันเปรตเองอ่ะมาเมียกูมันไม่รู้จักไรจำใจตายใหญ่ไรเคยมาค่ายเอาจังเพ เอาไปนี่จำใจใครๆไรนี่ หามึงลองไปเล่ดิแม่เมินเดือนก็มาเอินดาวก็มาจำใจเคยมาใครได้อีเปรตเอาถูกสิ่งอยู่กันสองคนมึงลองเลยที่เทงกว่ารื่นยังอยู่ด้านเดียวแล้วไล่ไปตามบ้านแล้วนอนกลางคืนลมปัดพลุ่งพลุ่งพลุ่งมันไปอยู่เกอีพี่ยังถือปัดลมสองดอกเลย ปัดลม สองดอกสองดอกขังมาตึงเปิดใส่ว่างข้ามันดอกมึงใส่ว่างข้ากูดอกนึงไอ้เหตุพอมิ้นกิจจะตึงว่าเขาแดงนู่น มิ้นปัดลมมิ้นว่างข้าเลยมิ้นปัดลมใส่ หันเดือนที่แล้วมึงรู้ไหมเจียงกาไว้เท่าไร เท่าไร18,000ค่าไฟปัดลมสองตัวนั้น18,000ไม่ไฟที่กูจุดล่ามไม่กินต้วนป่ามึงคนอ๋อ นั่นหรอกกันแล้วเขาเข็กโอ้ตามใจไอ้ไรเขาซื้อเป้ใกล้ปัดลมซื้อปัดลมใกล้ตู้เย็นซื้อตู้เย็นอันเล็กว่าซื้อก็มาใกล้เครื่องซักผ้า เอาเครื่องซักผ้าแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูไปทันแต่กูไม่ทันป่านนี้เสียกันแล้วแล้ว มึงไปทันกูมาจากต้วนยางป่านนี้กูตึงกูบอกเอารับแต่มากูไม่ถือคราวนี้ถือเปรตกูแล้วไม่ได้พ้นเลย มันเอาแต่นะบ้าจนไม่ปักจะเสียเวลาอยู่ไอ้เครื่องซักผ้านี่ดียี่ห้อนี้เพิ่งออกใส่น้ำใส่เควบหมุนเครื่องมันจะมาแต่มันบิดเองซักเองมันตากเองมันนู้ ว้า ยี่ห้อไรฮะดูตายายมัน มึงเอาไหมกูไม่เอากูเอาแล้วไปจับกูไม่เอาดูของกูยังเลวนัวเครื่องซักผ้ากูชี้ไปที่เมียกู โอ้ยกว่าเนี่ยเมียเครื่องซักผ้ากูหนังอยู่นั่นเหตุแม่มโกรธกู หมูใกล้หมูใกล้เฉยแล้วเมียเลยโกรธ โกรธว่ามึงว่ามันเครื่องซักผ้า แต่มึงรู้เปลือไม่รู้เปลือคำก็เลยเทงคนตอก คนตอก ตอกนักว่าแล้วว่าคำนี้เรานะลูกเคียดก็มาลองใต้ตุ้นแสบรรยากาศมันส่งเสริมให้บินขึ้นรานเนี่ย อ๋อทีนี้ก็ใช่ก็กูเห็นว่าพอเย็นๆก็ กูนึกนุกเลยก็กู กินเหล้ามาพอดีร่ำกินเหล้ามา เมามากับพ่อวัดบ่อรับนู้ พ่อไรพ่อควง โอ้เมามากับพ่อ กูคิดแล้วว่าน้อง เย็นๆไปนี่นอนใส่ปลอบเราแล้วเล่นยำยุ่ง <laughs> ชวนเมียเล่นยับยุง มันแบบมันว่ายามาเคลือ เครื่องซักผ้าเสียแล้วจอดตายห้อง โอ้ <laughs> มันโกรธมึงว่ามันเป็นเครื่องซักผ้า ว่าแม่พี่หนุ่ยแล่งเล่นมาจ้ะสักเดี๋ยวใช้อย่ามายุ่ง เครื่องเสียแล้วอย่ามาเคลือ เราพัวเนี่ยเจ็บกันคอกันเมียแม่กับกูนอนเดี๋ยวเลย มึงนอนเอ้กูนอนนั่นละไงเนี่ย เหตุพอบอกว่ารุงตีห้าขึ้นมาตั้งลันตั้งเล็บแต่ห้องแรงวัดป่าอยู่เก้เรา ลึงลึงลึงที่ฮันกูไม่ปักคิดเองแล้วอีเจ้าก็คิดกูแล้ว คิดมึงคิดกูพี่น้อย พี่น้อย นอนอยู่ใจเปล่าๆเรายกขึ้นจากป้าจากเครื่องดีแล้ว เครื่องดีแล้ว แต่มึงว่าเปลือก ว่าขี้คานิซักกับกูซักกับมือแล้ว แม่มึงแกว่าพ่อทินเลื่อยอย่างซักกับมือไอ้ปลีด ยังไม่ได้ว่านอนเย็นมืออยู่ มือกันเหลอเขาแขกเมียกูแขก ปลาไม่เกล็ดไม่กินนั่นไม่กินไม่กินปลาเลยไม่กินปลาดุกไม่กินปลาโอนไม่กินปลากดไม่กิน ใส่ไม่รู้ไม่เกล็ดก็กินปลาอย่างเกล็ด นั่นเอง ทีนี้คืนนั้นก็คิดกูปะเนียงกันพี่นุ้ยรู้ใจนอนใจเปล่าๆส่งขึ้นกาก้าวมั่งลงเลยกูอยากกินนะของกูไม่เกล็ด เห็นไหมส่งขึ้นกาก้าว แม่กินแม่กินของกูไม่เกล็ดเลยอยู่หรือใกล้ขึ้นเกล็ดแต่ละ หรือแล้วด่าจริงแล้วด่าตั้งวัน ด่ามึง ด่านี่ด่าไม่ปักเฉยนี่ด่าตายห้องด่าพัวคนยิ่งเราจะด่าพัวไม่ดีเด้ไม่ดีไม่ดีลูกไม่จันเซินนี่ด่าตายห้องด่าจนกระตังว่ากูเองหยุดจะน้อง มึงอย่าด่านักเรงนี่กูพัวนะไม่ใจลูกนะ ถ้ากูเป็นลูกมึงด่าแหละกูไม่มีโกรธสักนิดแต่นี่กูพัวกูไม่ให้ด่า มันว่าเผื่อมันว่าตามใจใครจะกินนมมันถือว่าเป็นลูกมันด่าเพ่ โอ้ แล้วมึงกินจริงไหม กูกินจริงกันนะโอ้ได้เท่านั้น มาจัดมือคลั่นเนี่ยหน่อยมึงลำบากจังกูเลยจังนี่ไหวไปจะมาจะเรียกจังหวัดปัตตานีฮานลุยแต่ก็ไม่อ่านไป ให้รู้ใส่ไปแต่หนูโป้งโป้งอยู่นู้น ไปแต่หนู ไปได้เมื่อเรามันไม่ใช่พระที่เรา ใช่โอ้ หมดที่เขาฆ่าก็ยิงแต่พระกันเหรอ อ๋อฆ่าแต่พระฆ่าแต่พระ ค่อยว่ามึงเห็นไหมหรือมันก็ฆ่าแต่พระกันพระที่ตายที่ตายคนสืบรู้แล้วว่าโมน้อยฆ่าโมน้อยโมที่อยู่ในวัดอะไรมันขัดผลประโยชน์ ที่ปัตตานียะลานนาราตั้ง3จังหวัด ที่พระทุกขาตายโมในวัดโมไกลชิดพระตั้งเป้โมพิธีกรโมสักรีเป้ แล้วมึงรู้หรือแล้วรู้หรือมันประกาศออกมาเองไม่ได้มั้งไปอ่านศพมัน ฆ่าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ คนอื่นไม่ใช่มันฆ่าแต่พระอย่างนี้แม่ เอ้ามึงอย่าตกใจไปจะไปทำหลานเปรตกู พี่เปล่าๆเคยมาเนาะ มาจากไหน ดีไม่ดีก็มาจากวันนักเรียนมึงมันก็เลิกเร็ว เฮ้มาไปเลยมาไปเลย มาจากไหนเนี่ย โอ้ ลักษณะหน้าตาไม่ใช่เด็กบ้านเรา นี่ อันเปล่านี่กูเลยท่าทางไม่ใช่คนเอเชียนี่ ผมไม่ใช่คนเอเชียคนน้อย เลยเป็นกวารังมังคาริชูนี่ ฮัลโหล ป้า ฮัลโหล นึกว่าจะเป็นคนไทย นักว่าจะเป็นนิโกรเนี่ย Where you go? ว้า ให้ได้หน่อย Where you go? Where you go? ให้ได้ Where you do go? I am going to กระจายฟ้า City ไปทำไรอ๋อ ให้จบไปจะหน่อย มึงอย่าต่อยส่งเหี่ยวตา ต่อยสักคนก็สักคนแต่ต่อยเตยก็ต่อยเตยตา อันนี้เนี่ยไปจะแล่งมึงเลยมึงรู้ไหมเนี่ยมันใจ คนน้อยแต่กูเล่ๆบ้านี่คนไทยเนี่ยไม่ใช่มึงเล่แต่นั้นลักษณะท่าทางมันไม่ใช่พุทธภาษาบ้านเราไม่ใช่คนไทยนี่ What is your name? My name is Natapon. Where are you come from? I came from Bangkok. ไอ้หนุ่มเป็นไรริงหนุ่มเลย Where are you go? I am going to กระจายฟ้าทาว ไปทำไรอ๋อ I want to marry with the prince of the king. อะไรก็ ลอยได้ เล่งกับช่องภาษาเล่งกับภาษาพอเลยเนอะมันได้รู้นะแล้วชื่อพรืออ๋อ สวัสดีครับพี่โอ้แรงบ้านเราได้กัน แต่ไม่ใช่เด็กว่าเขา มึงรู้เปล่ามันจะเด็กว่าเขามึงเล่จะแรงภาษานี้ภาษาบางกอกมันจะภาษาว่าเขา นี่ เพราะฉะนั้นจะมาเล่งบางกอกเราก็ต้องเล่งบางกอก ชื่อพรือ อะไรนะชื่อพรือชื่อนะชื่อพรือ ชื่ออะไรใช่ไหมมันแหละมันแหละ ผมชื่อณัฐพลครับพี่ อ๋อแล้วอีไปไหน อะไรนะอีไปไหน พี่พูดช้าๆสิอีไปไหนอีไปปลาไหน จะไปข้างในใช่ไหมมันแหละ โอ้กำลังจะเดินทางไปสู่นครกระจายฟ้าครับพี่ ไปนครกระจายไปทำไร อะไรนะไปใช้ ไปทำอะไรใช่ไหมมันแหละ จะไปกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าพระพักตร์ พระองค์ประกาศรับสมัครชายหนุ่มที่มีคุณสมบัติครบ3ประการผมครบทุกอย่างเลยพี่ ต้องการจะไปสมัครกล่าวสุนทรพจน์ โอ้แล้วมากันกี่คนอ่ะ อะไรนะ มาขี้คน อะไรขี้คนอ่ะ กูต้องว่าจะมึงมานี่มากันขี้คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่มากันขี้คน อ๋อ มากี่คนนั้นนะ มาคนเดียวครับ อ๋อ มาแต่สวน <laughs> มาแต่สวน นึกว่ามาแต่นา มึงอย่ามัวกับกูเหลา มันบอกว่ามันมาแต่สวนนี่ แล้วกินข้าวแล้วไหม อะไรนะ ข้าวนะกินแล้วไหม อะไรคือข้าว อ่ะ แล้วอยู่จะไม่รู้จักข้าวละ ข้าวที่เขาหุงกับสารนั้น ที่เขาเอาใส่หม้อแล้วก็หยำหยำแล้วก็รินถุง รินถุงแล้วก็รันใส่น้ำ แล้วก็รินถุงแล้ว แล้วก็ทีหลังก็ใส่น้ำแล้วก็ตั้งให้พอปรุง พอปรุงแล้วก็รินถุง รินถุงแล้วก็ทีนี้ดงพอสุกแล้วก็คดใส่ชามแล้วก็กินกับแกงนั้น ข้าวนั้น โอ้ ถามว่าทานข้าวหรือยัง หันนะ ทานแล้วพี่ ถามทำไมอ่ะ อ๋อ จะไม่กินจีกุยปลอยมั้ง <laughs> นั่นก็ไม่ใช่ แต่ว่าไม่กินจีนะ พี่อีชวนไปกินเรือนผี ขอบคุณนะ วันนี้เรือนผีแกงพร้าล่ะ แกงอะไรนะ พร้า แล้วพร้าแกงได้หน่อย อ่ะ ไอ้พร้าน่ะภาษาบางกอก ถ้าปลาน่ะภาษาเรือนเรา อันนี้เล่นกันเรื่องบางกอกก็ต้องบอกว่าพร้า วันนี้เรือนผีแกงพร้าล่ะ ดุกอะ อะไรนะ ดุก อะไรคือดุก ดุก ดุกมันยังเอียงยังนวดแต่ไม้เกล็ด ไปกันย่อยเลยเดียว ก็โทษ หลานบ่าว นี่หลานบ่าวชื่ออะไรก็ ณัฐพลครับ โอ้ โอ้ นี่จะแหลงพันนี้ก็รู้ฟัง รู้ฟังครับ ก็ผมเป็นคนไทยนี่ แถมพูดใต้ก็ได้ ผมเคยอยู่ทางใต้มาตั้งหลายปี นี่ครับ ประทานโทษ พี่ชื่อไรนี่ เท่งครับ หวัดดีครับพี่เท่งครับ คนโน้นชื่อไรครับ นุ้ย หวัดดีครับพี่นุ้ยครับ อันนั้นไม่ว่าเขาปิดจะมาถึงป่านนี้ เลยมึงพากูไปเหยียบที่ ไอ้เปรตนี่เสียงซอแขกไม่รู้ถึงไหนแล้ว แล้วแต่มึงไม่บอกไว้บ่าวว่ามึงพูดภาษาใต้ก็ได้ ไอ้ที่มาหลอกกูแหลงเปรตอยู่ โธ่พี่ครับ ผมอยากจะฟังดูน่ะ เพราะว่าพี่พูดสำเนียงแปลกมากเลย มันคล้ายๆ ภาษาเขมรเนี่ย โอ้ย ผมว่ากูแหลงเขมร กูไม่ใช่เนวินนี่หรอก พี่ครับ ประทานโทษ พี่ชื่อนุ้ยใช่ไหม ครับ ชื่อนุ้ยครับ เออ พี่นุ้ย ผมชักจะชอบพี่ซะแล้วสิ ชอบกูนี่ ครับ ชอบด้วยรักด้วยนะ ทั้งชอบทั้งรัก ครับ แม่งพอบอกไอ้โม่ตุ๊ด อะไรก็ ไอ้เปรตนี่เป็นตุ๊ด เป็นอะไรก็ว่าไอ้นี่ มันเป็นตุ๊ดนี่ พันพรือเล่าตุ๊ด ตุ๊ดที่โม่ชายเอากับโม่ชายไอ้นั่นก็เรียกตุ๊ดไม่ใช่ตูด เออนั่นแหละมันเนี่ย พี่ครับเมื่อกี้พี่คุยกันเรื่องอะไรเหรอ ก็คุยกันเรื่องการทำมาหากินมาเนี่ยกับเรื่องความยากความจน คือหนุ่ยมันแหลงว่ามันนี่ไปทำงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่าไปเลยพี่นะมันอันตรายช่วงนี้นะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะพี่ นี่ผมกำลังจะเดินทางไปสู่นครไกลใจฟ้านะผมต้องการจะไปกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าพระพักตร์ ถ้าสมมุติว่าผมได้เกิดความชนะขึ้นมาผมได้รับชัยชนะเนี่ย ผมจะได้เป็นราชบุตรเขย ทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่ทั้งสองคนไปกับผมเนี่ยอย่างน้อยๆที่สุด พี่เนี่ย จะได้ดิบได้ดีไปด้วยพี่อย่าลืมนะ ว่าคนที่ติดตามผมไปเนี่ยถ้าผมได้ดิบได้ดีผมได้เป็นราชบุตรเขยพี่เองจะได้รับการแต่งตั้งเป็นคนที่สำคัญด้วย พี่ไปกับผมไหมล่ะ ฮะประทานโทษตอนนี้พี่ทำอะไรเนี่ย ก็ทำงานจ้างทำอะไรเหรอ ตัดยางจ้างครับโอ้กรีดยางจ้าง ครับรายได้ดีไหม แต่เด็กก็พอใจได้แต่ในยุยางมันตก ราคาน้ำยางมันตกหนองยางเป็นก็ตก แบ่งกับเฒ่าแก่แล้วได้ไหมกาจะได้นั่นแสดงว่าต้องลำบากดิอ๋อถ้าพูดถึงชีวิตชาวสวนยางน้องสุดที่จะทน น้องเคยรู้ไหมว่าชีวิตชาวสวนยางอยู่พรือ ผมไม่เคยกรีดยางจ้าน้องไม่เคยกรีดยางน้องไม่เคยเห็นชาวสวนยางว่าอยู่พรือพี่เล่าให้น้องฟัง ว่าชีวิตชาวสวนยางสุดที่จะทรมาน เป็นยังไงอ๋อเจ้าปนันฟังน้องพี่จะเล่าให้ฟังทีนี้การเล่าเพื่อจะให้สนุกสนานต้องเล่าเป็นเสียงเพลง โอ้นี่ร้องเพลงเป็นเหรอเนี่ยไม่เป็นเพลงอะไรชีวิตชาวสวนยางครับเอ้าขอดนตรีหน่อยน้องชาวสวนยาง บอกเพื่อนว่าตัดยางยางยางผลัดใบไอ้เปรตขอนเม็ด กี่ได้หน่อย 5 ไร่เต็มเต็มขอนเม็ดอะ เหลือตอนหนึ่งเอ้า แล้วว่าจำเปรตเลย ตอนนั้นน่ะได้ผ่ากลัว ผ่ากลัวเปลือว่ากลัว ลมไปปิ้งมันอยู่นี่ แต่ก่อนมันเนี่ยกลัวก็ไม่ลมกัน